สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งกับแอดมินเบครับผมวันนี้เรามีการ์ดสามัญยอดนิยม 10 ใบ มาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันครับ ตอนนี้ใครๆหลายคนอาจจะไปเจอกับปีศาจใน rank ตั้งแต่ระดับโกขึ้นไป คุณจะได้พบกับนรกของจริง นรกแห่งการขัด ขัด ขัด ขัดแม่งทุกอย่าง ขัดไม่พอ รอ รอ รอนานด้วย อย่างผมนี่ครับแม่งเจอเล่นไป fight หนึ่งเนี่ยแม่งลำ20 นาที 30 นาที What the fuck โอ้โห วันนี้ผมมีการ์ดสามัญยอดนิยม 10 ใบมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันครับผม การ์ดที่ต้องมีทุกบ้าน ใช้ได้เกือบทุก deck มีใบไหนไปดูกันครับผม อุละละสามารถขัดเอฟเฟกต์ได้ดังนี้ 1. จาก deck ขึ้นมือ 2. เรียกแบบพิเศษจาก deck 3. ส่งการ์ดจาก deck ไปสุสาน ใช้ได้ turn ละครั้งเท่านั้น ใบนี้ก็แสบนะครับ ผมเจอทุกตาครับ ผมเจอเขานะ ไม่ใช่เขาเจอผม Maxx c ใน turn ของผู้เล่นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เราสามารถส่งการ์ดใบนี้จากมือลงสุสาน ใน turn นี้ทุกครั้งที่อีกฝ่ายเรียกแบบพิเศษ monster จั่วการ์ด1ใบทันที เราสามารถใช้ Maxx c ได้1 turn เท่านั้น Nibiru อุกกาบาตนรก ในช่วง main phase ถ้าอีกฝ่ายเรียกแบบปกติ หรือเรียกแบบพิเศษ monster 5 ตัวขึ้นไปใน turn นี้ Quick Effect คุณสามารถสังเวย monster ที่หงายหน้าในสนาม มากเท่าที่เป็นไปได้ ถ้าทำได้ จากนั้นเรียกแบบพิเศษการ์ดนี้จากในมือ จากนั้นเรียกแบบพิเศษ1โทเค็นลงสนามคู่ต่อสู้ Attack Defense ของโทเค็นนี้จะกลายเป็น Attack Defense ดั้งเดิมที่รวมกันของ monster ที่ถูกสังเวย ใช้เอฟเฟกต์นี้ได้ turn ละครั้งเท่านั้น Twin Twister ทิ้งการ์ด1ใบ จากนั้นกำหนดเป้าหมาย เวทกับดักไม่เกิน2ใบ ทำลาย Triple Tactics Talent ถ้าอีกฝ่ายเปิดใช้งานเอฟเฟกต์ monster ในช่วง main phase คุณ ใช้งานเอฟเฟกต์ได้1อย่าง 1. จั่วการ์ด2ใบ 2. ควบคุม monster ของอีกฝ่ายจนจบ turn 3. ดูมือคู่ต่อสู้แล้วเลือกการ์ด1ใบ สับและเอากลับเข้า deck สามารถใช้ได้ turn ละครั้งเท่านั้น Lightning Storm ถ้าคุณไม่มีการ์ดหงายหน้าใช้งานเอฟเฟกต์เหล่านี้1อย่าง 1. ทำลาย monster ที่มีตำแหน่งโจมตีทั้งหมดที่ฝั่งตรงข้ามควบคุม 2. ทำลายการ์ดเวทและกับดักของคู่ต่อสู้ทั้งหมด สามารถใช้ได้ turn ละ1ครั้ง Crossout Designator ประกาศชื่อการ์ด1ใบทำลายการ์ดที่ประกาศ1ใบจาก deck ของเรา ถ้าทำได้จะทำให้เอฟเฟกต์การ์ดนั้นไร้ผล เช่นเดียวกับการ์ดที่มีชื่อเหมือนกันในสนาม จนจบ turn ใช้ได้1ครั้งต่อ1 turn อารมณ์ก็ประมาณว่าถ้าเราทิ้งอุระละไป ฝั่งตรงข้ามก็จะใช้อุระละไม่ได้ประมาณนั้นครับผม Forbidden Droplet ส่งการ์ดอื่นจำนวนเท่าใดก็ได้จากมือหรือในสนามของคุณไปยังสุสาน เลือก monster effect ที่ฝ่ายตรงข้ามควบคุม จนกว่าจะสิ้นสุด turn นี้ พลังโจมตีของพวกมันจะลดลงครึ่งหนึ่ง และเอฟเฟกต์จะไร้ผล และฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถเปิดใช้งานการ์ดหรือเอฟเฟกต์ของการ์ดดั้งเดิมที่เหมือนกับที่เราทิ้งลงในสุสานได้ ใช้ได้ turn ละ1ครั้ง Infinte เลือก monster หงายหน้าอีกฝ่ายทำให้เอฟเฟกต์ไร้ผล คอลัมน์ที่ใช้การ์ดนี้จะถูกยกเลิกตลอด turn และสามารถใช้บนมือได้ Solemn Strike เมื่อ monster ถูกเรียกแบบพิเศษหรือเอฟเฟกต์ monster เปิดใช้งานจ่าย life point 1,500 ทำให้การเรียกหรือเอฟเฟกต์นั้นไร้ผล ถ้าทำได้ทำลายการ์ดนั้นเป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบหรือเกลียดใบไหนเป็นพิเศษ เจอแบบไหนมาแชร์กันได้ครับ ส่วนตัวนี้ผมเกลียด Nibiru เจอทีนี่สนามแตกครับผม แต่ก็ยังมีอีกหลายใบที่แสบๆครับ เอาไว้รวบรวมให้ชมในคลิปต่อไปนะครับ ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครได้นะครับ สวัสดี